อืม คนใหญ่
โอ้ สวัสดีครับ เห็นบักปิ่นหมุนนี่ก็มื้อนี้สิมาถ่าย
อย่าไปยืนบังลมมันติ
อ่ามาถ่ายทำเพิ่นสิสานบักปิ่นให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับ
อวยไปจับ
ภูมิปัญญา พื้นบ้านโบราณอีสานเฮานะครับ
มันมาบ่เห็นเลย
ก่อนจะเป็นบักปิ่นได้ก็ต้องมาจักตอกก่อน พี่น้อง นี่ขั้นตอนของมันก็ เอาไม้มาจักตอกจักได้แล้วก็เอามารีด ให้มันได้ขนาดที่ต้องการ แผ่นใหญ่แผ่นน้อยก็แล้วแต่ความต้องการนะครับ มักแบบใดเอาแบบนั้น อ่อนแข็งก็ปรับเอานะครับ
บ่ทอง
ได้ตอกมาแล้วก็เอามา วางสลับกันเอามาขัดกันเพื่อจะทำการสานต่อไปเรามาเบิ่งการสาน สานถือว่าพี่น้องผู้ใดสานเป็นก็ บอกให้เด้อคันหาสานบ่ถือ แต่ว่าผมสานบ่เป็นดอก เอาหน้าแรกได้แล้ว บัดนี้ก็สิปีนหน้าที่สอง อ่าปีนมาแล้วครับหน้าที่สอง หักพับหน้านี้ได้แล้วก็สิแล้ว กระบวนการสาน ถ่ายให้เห็นกันจะๆครับ วิธีสาน ครับอีกเส้นเดียวแล้วแล้ว หักพับอีกเส้นนี้ก็ถือว่าสำเร็จ วิธีการสานนะครับ เรียบร้อยครับ จัดให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย อ้าวก็ถือว่าแล้ว เออถือว่าแล้วแล้ว โชว์ดู เออแล้วเรียบร้อยครับ แล้วแล้วก็สินำมาเจาะหูนะครับ เจาะหูตรงกลาง เจาะหูกลมๆตรงนี้ครับ เพื่อจะเอาไว้สำหรับใส่ไม้ นี่ครับไม้ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับไม้ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ บักไม้ เฮ็ดหัวมันสวยๆจักหน่อยหนึงนะครับ เพื่อจะไปซุบในหูนี้นะครับ อ่าซุบใส่หูใส่กันแล้วก็หมุนจังซี่เอาแม่ใหญ่หมุน นี่นะครับก็สิหมุนแบบนี้ เดี๋ยวจะให้แม่ใหญ่แล่นให้เบิ่ง ครับก็เป็นการสานบักปิ่นนะครับ ถือว่าสำเร็จนะครับ เป็นการสานบักปิ่น เออ เป็นของเล่นสมัยโบราณครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ก็นำมาเผยแพร่ทาง YouTube ให้พี่น้องได้รับชม อ่าก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้นำนะครับ ช่องนวัดวิถีนะครับ ฝากไว้แน่ครับ